เจ้าสวัสดีเช้านี้ครับผมวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567 นะครับผม 9 โมงเช้าผมก็มาถึงหน้างานเรียบร้อยนะผมที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะเป็น Honda Brio นะตัว ท้ายตัด 5 ประตูนะผมกระจกเดิมก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็พับมือนะปรับไฟฟ้าได้อย่างเดียวนะครับนี่ผมก็จะจัดการนะเตรียมกระจกมาเปลี่ยนให้นะครับเป็นคู่นี้เลยนะ นี่นะครับซีลมาก่อนนะ กลัวเป็นรอย นะเดี๋ยวรอชมอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็สวิตช์นะ เตรียมมาเปลี่ยนให้นะครับ ชุดสายไฟต้องเดินเพิ่มนะ กล่อง control พับออโต้นะครับ นี่ครับระบบเดิมก็จะมีแค่ ปรับเลนธรรมดาเนาะ โอเคนะผมอันนี้เป็นกระจกของ BRV นะ Mobilio นะครับผมสามารถใส่กันได้นะ นี่นะเป็น Honda Brio ท้ายตัดนะครับ นี่ผมช่างก๊อฟนะก็มาบริการจัดการด้วยตัวเองนะผม โอเคเดี๋ยวรอชมนะตอนติดตั้งเสร็จผมรีวิวให้ชมเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผมก็อันนี้ก็ใส่กระจกเข้าไปเรียบร้อยนะผม สวยๆเลยนะ นี่นะครับ ผมเป็นงานมือสองนะผมเป็นงานมือสองทำสีใหม่ทุกชิ้นนะครับขาคือผมทำสีนะสีดำพลาสติกสีขาวตัวรถนะฝาครอบไฟเลี้ยวนะสวยๆนะครับ นี่ก็กระจกเดิมนะอยู่นี่ โอเคอันนี้ก็เหลือขั้นตอนนะครับเดิน ระบบไฟนะเดินไฟเพิ่ม นั่นแหละนะ โอเคนะผมน่าจะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม Honda Brio นะครับผมงานเปลี่ยนกระจกนะใส่ของ BRV ของ Mobilio นะใส่กันได้นะเอามาใส่ได้เลยนะครับนี่ก็จะมีพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะ แล้วก็พับออโต้นะครับนี่ สวยๆนะผมงาน นี่เป็นงานมือสองนะผมทำสีใหม่ทุกชิ้นนะครับ Honda Brio นะผมตัว ท้ายตัด5ประตูนะครับ ทางขวานะ อันนี้กระจกเก่านะอยู่นี่นะครับ เก่าก็มี3สายนะปลั๊กก็เปลี่ยนออกนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยนะ ตอนนี้ก็ 10:51 นาทีก็ใช้เวลาติดตั้งเกือบ2 ชั่วโมงนะมาคนเดียวนะผมช้าหน่อยนะครับ อันนี้สวิตช์นะผมสวิตช์ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ นี่เป็นสวิตช์เดิมนะสวิตช์เดิมนี่ก็สวิตช์กดพับ สั่งพับสั่งกางจากสวิตช์นะครับ ปรับเลนส์กระจกผมก็ใช้งานตามปกติ ทางซ้าย โอเค ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เปิดซ้ายขวาติดนี่ก็ไม่เอานะครับทางขวานะครับ โอเคเนี่ย เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สวยๆนะผม สีขาวนะเบอร์4ก็578นะครับ Honda นี่ก็ระบบพับออโต้นะล็อกรถ จบพับเก็บเลยนะ นี่ก็อยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะผมมาบริการได้ถึงบ้านเลยนะครับที่เส้น345นะนนทบุรีหมู่บ้านทุกระดาอะไรนี่แหละนะครับผมโอเคนี่ก็ช่างก๊อฟผมมาบริการติดตั้งโดยตัวเองนะสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะตอนนี้ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ